สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมมาผสม ปุ๋ยจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ มี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีฮอร์โมนไข่ มี จานด่วนที่บ้านไร่วังพยอมเรียกนะคะ ก็คือ ใช้นมหมักนะคะ แล้วก็ จุลินทรีย์รำข้าวหรือฮอร์โมนรำข้าวนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะเอามา รดน้ำให้ชุ่มชื่นนะคะ อันนี้คือต้นชมพู่นะคะ ต้นชมพู่ของบ้านไร่วังพยอมตอนนี้ก็ ดอกเริ่มบานแล้วนะคะ ในวันก่อนนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะว่าดอกของเขาเริ่มตูมใหญ่แล้ว วันนี้ ดอกของเขาบานแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นช่อเป็นพุ่มเป็นพวงสวยใช่นะคะ นี่ค่ะ ดอกคล้ายๆกับ ต้นผู้จอมพลนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งแมลงผึ้ง มด นี่ค่ะ เป็นดอก ชมพู่ที่สวยงามนะคะ และปีนี้ก็ดกเป็นพิเศษ หลังจากการที่ให้น้ำแล้วก็ ใส่จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะคะ ไปหนึ่งครั้ง วันนี้ บ้านไร่วังพยอมก็จะมาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนไข่ จานด่วนหรือว่านมหมักนะคะ แล้วก็ ฮอร์โมนรำข้าว เพื่อบำรุงดอกของเขาไม่ให้ร่วงนะคะ ก็ปีนี้ไม่รู้ว่าจะประสบปัญหาอะไรขึ้นมาอีกนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้กิน วันนี้ก็ไปรอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันใส่ ปุ๋ยกันก่อนนะคะ การใส่ของบ้านไร่วังพยอมนี้ คือการราดรดเลยนะคะ เพราะเราได้ปล่อยน้ำลงไปแล้วนะคะ ในอัตราส่วนนี้ก็ผสมเข้มข้นแบบนี้นะคะ เพราะว่า เป็นพืชยืนต้นแล้วก็ อายุ สี่ห้าปีนี้แล้วนะคะ เราก็จะลด จุลินทรีย์นี้ให้รอบทรงพุ่มเลยนะคะ จะไม่ราดรดที่โคนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะราดรดทรงพุ่มแบบนี้นะคะ เราจะไม่ไปราดรดที่โคนนี้นะคะ เราได้ปล่อยน้ำให้ชุ่มชื่นแล้วเราก็ เอาจุลินทรีย์นี้ราดรดลงไปนะคะ เมื่อ เราราดรดเสร็จแล้วเราก็ฉีดน้ำรดข้างบนพื้นดินเพื่อไม่ให้เขาแห้งติดอยู่กับพื้นดินนะคะ ให้เขาซึมซับ ลงไปในดิน แบบนี้นะคะ ในอัตราที่เราสวใช้นะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี้ ใช้ แต่ละชนิดก็คือ ร้อยซีซีนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรแบบนี้นะคะนี่คือ ถัง ที่ทำด้วย พลาสติกผ่า เป็นกะลอนพลาสติกนะคะผ่า ที่ทำแล้วก็ได้ลงคลิปไปว่าคือเรือบกนะคะ สามารถที่เราจะทำ ใช้ได้หลายๆอย่างใช้ขนน้ำใช้ขนของใช้ขนดินได้นะคะ อันนี้เราก็จะรดน้ำ รอบทรงพุ่มแบบนี้นะคะ การที่เราให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอจะทำให้พืชดอกไม่ร่วงติดนะคะ และเมื่อเขามีความเจริญ อุดมสมบูรณ์ของ ลูกเขาดอกเขานะคะก็จะไม่ร่วงหล่นนะคะถ้าวันใดเราขาดน้ำไปสักหนึ่งอาทิตย์ ก็จะทำให้ ดอกของเขานี้จะหลุดร่วงได้นะคะ ตอนนี้ดอกของเขาก็ยังมีอยู่แถบเดียวนะคะที่ ช่อดอกได้ออกก่อนนะคะ ก็จะเริ่มบานแถบหนึ่งนะคะ คือหมายถึงว่าจะทยอยออกนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ยัง ตูมอยู่นะคะเริ่มมีบานบ้างประปรายนะคะ ก็เป็นการดีของ เกษตรกรรายย่อยนะคะที่ว่า ขายเองจะได้สอยได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆก็เราต้อง ให้ติดดอกพร้อมกันนะคะเพื่อเราจะได้เก็บเกี่ยวสอยส่งแม่ค้าได้เลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยชมพู่นะคะมาอัปเดต การเจริญเติบโตแล้วก็ การใส่ปุ๋ยในวันนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ